ต้นกระบกใหญ่นะคะ กระบกใหญ่ คะ เต็มเลยเหรอ
ลูกอันนั้นล่ะ
กระบก
ลูกอันนั้นล่ะ เอาไว้ไหน
โยนทิ้งละ
โยนทิ้งเหรอ นี่ไงที่เจอพอดี
นะ
ที่จะเอาเล่น
สวนสาธารณะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หน้าสถานีตำรวจร้อยเอ็ด ตำบลโพธิ์ชัย ต้นไม้ตาย ต้นไม้ตาย ยางนาหรือเปล่าต้น เลื่อยทำม้านั่งนะคะ ยางนา โอ้ ใหญ่มาก ยางนา อันนี้ต้นอะไรขาวๆเนี่ย ตะแบก ต้นเปื่อย ต้นเปื่อย ภาษาบ้านเราเรียกต้นเปื่อย ยางนาน้อย พยุง เอ๊ พยุงเขาตอกตะปูใส่ ตอกตะปูใส่ให้มันขึ้น ไอ้นั่น ให้มันขึ้นไม้ ให้มันขึ้นแก่น ตอกตะปูใส่นะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ตอกตะปูใส่หมดเลย พยุงนะคะ อันนี้ โอ้ ต้นใหญ่มากเลย ประดู่ ชื่อเรียกทั่วไป ต้นประดู่ ต้นยางนา ยางนาใหญ่ ใหญ่ อันนี้ต้นอะไร พะยอม ต้นพะยอม ยางนาต้นนี้ตายละ ยืนต้นตาย ยืนต้นตายนะคะ ลมเย็นๆ